มาค่ะเริ่มได้ค่ะโอเค
จะมีคนว่า3พยางค์บียอนเซ่3พยางค์ชิโน
ขอท่าโพสค่ะ ถูกต้องค่ะลูก มีอีกไหมคะ 1และ2โอเค ว้ายแรงมาก พยายามหน่อยนะคะ ช่างวิดีโอเซ็นเซอร์หน่อยนะคะ ช่างวิดีโอค่ะ ช่างวิดีโอเซ็นเซอร์หน่อยนะคะ อาจจะมีภาพ ไม่ค่อยพึงประสงค์นิดนึง เซ็นเซอร์หน่อยนะ ช่างภาพนะคะ ช่างภาพช่างวิดีโอเซ็นเซอร์กันนิดนึงเนาะ มา โอเค คนนี้ โอเค สวยมากลูก ใกล้กล้องไปนิดนึง Say my name นะคะ เขามีเนื้อร้องมาด้วยคนนี้ Beyonce Beyonce โอเค เก่งมากลูก สวยมาก Beyonce ติดแกรมมาก มาค่ะ คนถัดไปค่ะ เชิญค่ะ คนนี้เป็นไง เป็นไง สวยมากลูก อันนี้เป็นตรีมแบบว่า แม่บิยอนสวมมงนั่นเอง ถูกต้อง มีไมค์ถูกต้องค่ะลูก ผ่านค่ะลูก โอเค สวยค่ะลูกค่ะ ขอบคุณนะคะลูก ขอบคุณนะ
หนูเองคนที่พิมพ์ Say my name
โอเค โอเค อันนี้คือ บียอนเซ่รับงานด้วยเหรอ รับงานพิมพ์เอกสารนะคะ รับงานพิมพ์เอกสาร หรือว่าเป็นบียอนเซ่กำลังติดต่อหาโนวา เฮ้ย หรือว่าจะเป็นบียอนเซ่กำลังติดต่อหาโนวาใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะ ฉันว่าใช่แน่ๆเลย เขากำลังอีเมลหาโนวาแน่ๆเลย ไม่ว่างไปคอนเสิร์ตใช่ไหมล่ะ โอเค โพส โอเค โอเค ผ่านค่ะลูกค่ะ ผ่านค่ะ แต่ว่าติดแกรมไปนิดนึงนะลูก บียอนเซ่ติดแกรมไปนิดนึงนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ มา โอเค อุ๊ย ชุดจึ้งมาก ชุดจึ้งมากค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ถูก อันนี้ถูก แม่ขอปรบมือให้เลย คือท่าถูกต้องมากอะ ท่าถูกต้องมากลูก โอเค
เอาไป 3ดอกเลยแม่หนูให้
ขอบคุณค่ะลูกค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ลูกนะ ยังไง ยังไง ถูกต้องนะคะ ลูก ถูกต้องเก่งมากค่ะ ท่าโพสถูกต้อง ไมโครโฟนพร้อมค่ะ ชุดพร้อม เก่งมากค่ะลูก เก่งมากค่ะ เก่งทุกคนเลยวันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ มาคนถัดไปเชิญค่ะ คนถัดไปเชิญค่ะลูก โอเค
ธีม 3จะธีมอะไรนะ
ธีม3ธีมอะไร เดี๋ยวแม่ให้โหวตดีกว่า มา oh my gosh oh my gosh ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง อันนี้มาร้องเพลงฮัลโหลปะอันนี้มาร้องเพลงฮัลโหลหรือเปล่า สวยค่ะลูก ถ้าโพสถูก เก่งมาก เก่งมาก
รอบนี้ตัดคนออกไหมงับ
โอ้ยรอบนี้ตัดคนออกเหรอ
แม่ให้หนูเท่าไหร่นะลืม
คนไหน10ค่ะ ทุกคนยัง10อยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครที่แต่งผิดธีมนะ ยังไม่มีใครที่แต่งผิดธีมนะตอนนี้ โอเค เก่งมากลูกขอบคุณมากค่ะ
มาแบ้ว
อ่ะฮะฮะ
มีคนแอบมองใครดิฉันเองที่กำลังพิมพ์หาโนวา
ฮะ ครับผม ครับผม อ่ะถูกต้อง อันนี้คือมีทั้งไมโครโฟนแล้วก็ไมค์ติดหูเลย ไมค์ติดข้างหูอะ แล้วแกมีไมค์สองแบบเลยเหรอ มีคนที่ไม่ขยับแถวอะค่ะ ใครอะใครไม่ขยับแถวอะ ถูกต้องค่ะลูก มีมงมาด้วย มีมงมาด้วย อ่ะเพื่อนๆเชียร์กันอยู่ข้างเวทีนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ10คะแนนเต็มค่ะคนนี้ค่ะ10คะแนน ไปค่ะลูก ไปพักได้เลยค่ะ <laughs> คือถ้าเดินเข้าเดินออกอ่ะ มันดีๆหน่อยได้ไหมอะมันเหมือนปลาแบบกระโดดออกมาจากอ่างแล้วมันดิ้นนะเนอะถูกปะ ขอบคุณติดตามใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะฮะลูกอ่ะ
จริงมีคนไม่ขยับแถว
อันนี้เตรียมคอนเสิร์ตไหนคะเนี่ยลูก คอนเสิร์ตไหนคะลูกอันนี้ ส่วนใหญ่แล้วพี่บีแม่บียอนเขาจะปล่อยผมนะลูกนะ ส่วนใหญ่แม่บียอนเขาจะปล่อยผมนะลูก อันนี้เป็นแบบว่าแหวกแนวใช่ไหม เป็นแบบแหวกแนวใช่ไหมแม่บียอนมัดผม ถูกต้องค่ะ มา ขอท่าโพสอีกหนึ่งท่าค่ะลูก ขอท่าโพสอีกหนึ่งท่า
ไออิมไออิมไออิม
one more time one more time โอเคค่ะลูกสวยมาก สวยมาก
สวัสดีค่ะแม่วันนี้คนดูเยอะจัง
โอเค หวัดดีค่ะลูกคิวหวัดดีค่ะ หน้ามาทั้งหมดเลยค่ะลูกคิวค่ะ หน้ามาทั้งหมดเลยแม่จ้างมาเอง
ไม่ชนะแน่
โอเค มาในธีมอะไรเนาะ หนูไม่มีไมค์อ่ะ แม่ให้9คะแนนได้ไหมลูก วันนี้ไม่มีไมค์อ่ะ คนนี้ไม่มีไมค์อ่ะ หรือว่าเขามีไมค์ติดหัว เอาไม่มีนี่ หนูลืมหยิบไมค์มาใช่ไหมลูก หนูลืมหยิบไมค์หนูร้องเพลงไม่ได้นะลูกนะ หนูจะร้องเสียงสดไม่ได้นะ
มีคนมงไหมคะ
มีคนมงไหมคะ มีคนมงไหม แม่มีในใจแล้ว แม่มีในใจ โอเคปะ
ชุดชมพูเมื่อกี้ในคือในเพลงค่ะ
อ๋อ คนถัดไปค่ะลูก
เมื่อไหร่จะเสร็จถ้ายังไม่เสร็จบียอนเซ่จะไปเข้าฝัน
ได้ค่ะ มาเข้าฝันเลยค่ะ
อย่าสแปมนะคะแมป Dress to Impress
ติดตามก่อนนะ ถ้าอยากให้ซิริอ่าน ถูกต้องมากคนนี้จึง เอ๊ะแต่ว่า
ที่แน่ๆไม่ใช่หนูแน่
แกฉันแอบสังเกตอ่ะ เขาใส่หมวกลายสกอตอ่ะ แม่บิยอนเซ่เขาใส่หมวกลายสกอตได้หรอ ถามจริง แม่บิยอนเซ่แอบใส่หมวกลายสกอตปะเนี่ย แม่บิยอนเซ่แอบใส่หมวกลายสกอตจ้ะ <laughs> ไว้แรงมากแม่บิยอนเซ่แอบใส่หมวกลายสกอตค่ะ สวยค่ะลูก10คะแนนค่ะคนนี้10คะแนนเต็มนะคะลูกนะ เก่งมากเก่งมาก โอเค
คิว1
คนถัดไปค่ะลูกขาไปพักได้เลยค่ะลูกพักได้เลยนะลูกนะ เก่งมากกล้ามากเก่งมากขอบใจนะลูก ขอบคุณติดตามใหม่ด้วยนะคะขอบคุณติดตามใหม่ด้วยนะอุ้ยวันนี้คนนี้มาในลุคหวานหวานนะคะ หวาน ถูกแล้วค่ะ น้ำตาลนี่คือแบบว่าล้นจอออกมาเลย
ไม่ใช่ลายสก๊อตค่ะ แม่ลายตาราง
ลายตาราง แกแล้วมันไม่ใช่อันเดียวกันหรอลายสก๊อตกับลายตาราง
เรียกหนูคนที่สามว่าจีจี้นะคะ
จีจี้ใช่ไหมลูก
มีคนแซง
โอเคใครแซงคิวกันเนี่ย
ที่ใส่เสื้อสีเทา
อ๋อ เดี๋ยวแม่จัดการเองเดี๋ยวแม่จัดการเอง โอเคจีจี้โอแต่คนไหนจีจี้อะลูกโอเคสวยมากลูกอันนี้เป็นลุคบิยอนเซ่สายหวานเนาะ เป็นลุคบิยอนเซ่แบบว่าสายหวานนะคะ ผ่านค่ะคุณลูกขา
ก็เขาไม่ขยับแถวอะคะ
ผ่านค่ะคุณลูกขามาค่ะ มาค่ะ โอเคไปพักได้เลยนะลูกนะคนถัดไปมา <laughs> ทำไมมันเบคอนกันจังเลยอ่ะ โอเคเอวานะน้องเอวา
คนข้างๆหนูหรอหนูชุดดำ
ทำไมชุดเป็นคุ้นๆจังเลย เหมือนคนแรกไหมชุดเหมือนคนแรกปะแก เอ้ยไม่ใช่คนแรกเดี๋ยวคนละอ๋อคนละคนกันสวยมากลูกแม่ขอท่าโพสอีกหน่อยค่ะ ถูกต้อง ขอสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมลูกนะ ขอสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมทุกคนค่ะ10,900ใจแล้วค่ะขอ5,000ใจนะคะขอ5,000ใจเพื่อไปทีมถัดไปเนาะ ได้ไหมลูกได้ไหมลูก โอเคหนึ่งแมตช์หนึ่งเพลงนะคะ หนึ่งแมตช์หนึ่งเพลงขอบคุณมากค่ะลูกขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณติดตามใหม่ด้วยนะ คิวต่อไปเชิญเลยหนูไปพักได้เลยลูกหนูไปพักได้เลย โอเคโอเค พิมพ์ไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรมันยังไงอะพิมพ์ไม่ได้คืออะไรอะ อุ๊ย ถูกต้องคนนี้มีไฮไลท์ด้วยแก สวยมากคนนี้มีไฮไลท์ที่ผมด้วยนะคะ มีกิมมิคเล็กๆไฮไลท์น่ารักมาก เซ็กซี่มากค่ะแม่บิยอนเซ่ ถ้าโพสต์มาค่ะ โอเคเก่งมากค่ะลูกเก่งมากค่ะลูก ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว เออ สวยค่ะเต็ม10ค่ะลูกขา แม่ปรบมือให้เลยเต็ม10ค่ะ แม่ก็ปรบมืออยู่คนเดียวเนี่ยแหละลูกเอ้ย คนถัดไปค่ะ หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังคะ หมดหรือยัง ยังไม่หมด
เข้าไม่ได้งั้นช่วยกดใจละกัน
ได้ค่ะลูก ได้ค่ะลูก เดี๋ยวค่อยๆยัดคิวเข้านะลูกนะ ค่อยๆยัดคิวเข้านะคะ เซ็กซี่มากคนนี้ แต่แต่งหน้าจัดไปนิดนึง เซ็กซี่ให้10แต่งหน้าจัดไปนิดนึงนะลูกนะ โอเค ถูกต้องมากค่ะลูก ผมพริ้ว ผมพริ้ว
คนยังไม่หมดอีก3คน
ผมพริ้วนะคะ ผมพริ้ว เล่นด้วยค่ะ
เลอสมาก
ส่ง10เหรียญนะลูกนะ10เหรียญเดี๋ยวแม่รับ add เพื่อนนะลูกนะ ส่ง10เหรียญนะลูก อะไรก็ได้10เหรียญเดี๋ยวแม่รับ add ให้นะ เราก็จะได้เข้า map กันนะคะลูกนะ เดี๋ยวอีกหนึ่งทีมนะคะ อีกหนึ่งทีม แล้วแม่ก็จะรีห้อง แล้วรีห้องรอบนี้
ลายสกอตมี detail แต่ลายตารางจะไม่มี
เดี๋ยว
detail แต่จะเป็นสี่เหลี่ยมสีสลับกัน
อ๋อ โอเค อุ๊ยสวย
อีก3 งับคน
สวยค่ะ สวยค่ะ นางเงือกเล่นไปเมื่อวานแล้วว่ะนางเงือกเล่นไปเมื่อวานแล้วว่ะ แม่ก็ลงคลิปแล้วนะ คลิปนางเงือกกันเห็นไหม เห็นคลิปนางเงือกกันไหมลูก เห็นคลิปนางเงือกกันไหมคะที่แม่ลงไปเมื่อวานนี้ หมดหรือยังคะมาค่ะ คนถัดไปเชิญค่ะลูก อุ้ยถูก ผม dreadlock มาค่ะ ผม dreadlock มาค่ะงานนี้ สวยจึ้งแน่นอน สวยจึ้งแน่นอน ผม dreadlock มาขนาดนี้แล้ว ต้องได้แล้วปะ ต้องได้มงแล้วปะคนเนี้ย อ๋อเขาใส่มงมาอยู่แล้วเหรอ อ๋อเขาใส่มงมาอยู่แล้ว โอเค แม่เข้าใจได้ เข้าใจได้ค่ะ ใส่มงมาอยู่แล้วเนาะ สวยมากค่ะลูก หนูคะอย่าสะซ้อนเพื่อนนะลูกนะ เพื่อนประกวดอยู่นะลูกนะ โอเค คนถัดไปค่ะลูก คนถัดไปเชิญค่ะ โอเค ชุดเซ็กซี่ถูกต้องผมถูก มีไมโครโฟนนะคะ ถ้าโพสมา กระโดด โอเค นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวอย่าง นี่ โอเค เลิศมากลูก เลิศมากลูก โอเค เก่งมากค่ะลูก เก่งมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ มาอีกแล้ว บียอนเซ่ติดแกรม บียอนเซ่ติดแกรมหรอ คนนี้เหมือนหลุดธีมไปนิดนึงไหม หลุดธีมไหมเธอ คนพวกเธอว่าไง มาค่ะ หมดหรือยังคะลูก หมดหรือยังคะลูก หมดแล้วใช่ไหม หมด ถ้าหมดแล้วมารวมหน้าเวทีนะลูกนะ เออ ถูกต้อง แต่ว่าคนนี้ชุดหลุดธีมไปนิดนึง ชุดหลุดธีมไปนิดนึง โอเค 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 มา มาค่ะ มาค่ะ แม่อยากให้ไปดูคลิปเต็มกันมากเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าแม่ทำบ้านแดงลูกๆจะไปดูกันไหมอ่ะ ถ้าแม่ทำบ้านแดงหนูๆจะไปดูกันไหมลูก อันนี้แม่แค่อยากรู้ แม่ถามเฉยๆไม่อยากรู้
ไปดูค่ะ
ไปดูใช่ไหม
ดู
แม่มีบ้านแดงเดิมแม่อยู่อ่ะ บ้านแดงแม่ชื่อ แป๊บหนึ่งนะแม่ลืม
ดู
บ้านแดงอะไรวะ
ดูค่ะ หนูไปดูอยู่แล้วหนูรักแม่
SPE แป๊บหนึ่งนะแม่ต้องไป search บ้านแดงแม่ก่อนว่าใช่อันนี้ไหม
Moyspc
ไม่แน่ใจว่าบ้านแดงแม่อันนี้หรือเปล่ามาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้นะลูกนะมาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปแป๊บนึง เอ๊ะฉันหาอันนี้ไม่เจอว่ะอ๋อโอเคฉันเจอละ ฉันเอาของไปวางไว้ตรงนู้นแล้วฉันก็ลืมเอง มาค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนะ
อยากให้แม่ทำด้อมในเฟซ
อยากให้แม่ทำด้อมใช่ไหมลูก ได้เลยได้เลยเดี๋ยววันนี้แม่จะทำด้อมดีกว่าเดี๋ยววันนี้แม่ทำด้อมดีกว่าได้แล้วหนึ่งรูปนะคะใจเย็นนะลูกนะแม่ได้แล้วหนึ่งรูปนะเดี๋ยวแม่เอารูปมาเพิ่มก่อน ว้าย ไว้แรงมากมาค่ะ โอเคสวยมากสวยมาก5 4 3 2 action โอเคเดี๋ยวแม่ขออีกหนึ่งรูปนะคะลูก สวยมากสวยมากสวยมากมา โอเคขอหนึ่งนะลูกนะอย่ากระโดดนะลูกนะใครกระโดดหลุดเฟรมแม่ไม่ถ่ายซ้ำแล้วนะลูกนะ5 4 3 2โอเคเก่งมากเก่งมากวันนี้ ถูกต้อง เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะลูกหาไป relax กันได้เลยพักผ่อนกันได้เลยมา กี่ใจแล้วตอนนี้กี่ใจ 13,000 ใจนะคะ 13,000 ใจมีใครจะยัดห้องไหมเอ่ยมีใครจะยัดห้องไหมเอ่ย เดี๋ยวแม่จะว่าจะให้เลือกอยู่ว่าจะให้เป็นด้อมอะไรดีเป็นแบบว่า บ้านฟ้าบ้านฟ้าก็คือเฟสเนาะแล้วก็เป็น บ้านเขียว บ้านฟ้าบ้านเขียวแล้วก็ Discord มี3อันแต่ว่าบ้านแดงอ่ะอย่าลืมไปติดตามกันนะลูกนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ปิด